วันนี้มาอยู่กับช่อง เค บี ทำไมเขาทำไมท่านเคทำไมน้อง เค บี ทำไมต้องให้ผมเปิดคลิปตลอดอ่ะ พูดเลย
วันนี้เราก็เล่น ธรรมดา ไปกัน เราก็จะเดินตัดไม้ เดี๋ยวนะ ทางนี้มีอะไรอะเฮ้ย อะไรวะ เจออะไรไม่รู้ครับ อาจจะเป็นบ้านของ
เออาร์ ยู โอเค
อะไรวะ อะไรวะครับ
เราจะใส่เสียงประกอบ เราจะใส่เพลงประกอบด้วยนะครับ
เราจะใส่เพลงประกอบด้วยครับ
สาม สอง หนึ่งไป
สาม สอง หนึ่ง ไป
พอพอพอเราไม่ติดลิขสิทธิ์ บอกนะ
พอพอพอ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เรามาเจอกับอันนี้ครับ ดูก่อนนะอุ้ยเพชร โอ้
ช่อง เค บี Minecraft Minecraft Gaming
นั่นมันเพชรนี่นะ ก็ เจอเพชรนะครับ แล้วก็ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย หาของนะครับ
เค บี Minecraft Gaming
ต้นไม้นะครับ
เค บี Minecraft Gaming เค บี Minecraft Gaming
ก็ไปนะครับ เราก็ได้เจอกับซอมบี้ยักษ์นะครับ เจอซอมบี้ยักษ์ เจอซอมบี้ยักษ์
ไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็เจอกับซอมบี้ยักษ์นะครับ
สองอย่าง
มันตีไม่เข้าเลยนะครับทุกคน โอ้ตายแล้วครับ
หมู
<laughs> นั่นหนูครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยครับ ฝากไปติดตามช่องอะไรนะครับ
ไดโนเกมมิ่ง
ไดโนเกมมิ่งนะครับ บ้าไดโนเสาร์แล้วครับ
บ่ได้ว่ากูเป็นช่องเก็บคัสตอมบักควย เค บี แล้ว What the fuck
นั่นแหละครับ
ต้องการ เค บี โอ้เอาเพลงมา
เอาเพลงมา พอพอ
เพลงขุนช้าง เพลงมาต่อลงจริง
เพลงมาต่อ ตัดไม้ไปสร้างบ้านกันเลยครับ อุ้ยนี่มันอะไรนั่น
ที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร
เพลงเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยทีมงานเปิดเพลงเฮียอะไรเนี่ย พอละ
ผมบอกว่า จริงๆแล้วผมอยู่ใน สมาชิกของช่องไดโนเกมมิ่ง
ที่จริงผมอยู่ในโฆษณาไมครับเกมมิ่งครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ในอยู่ในทีมเป็นผมที่จริงผมเป็นทีมงานของมาครับเกมมิ่งครับ
ที่จริงผมเป็นทีมของไมครับเกมมิ่งครับ
ไม่ ทีมงานของไดโนเกมมิ่ง
แม่จ้าแม่ไม่ต้องร้องแม่มาอยู่กับฉัน
ไปแล้ว
แม่วันทองถึงคนรักเก่าเขาจะไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่แม่
แล้วทีมงานปิดดิ
มุดพุทธาไม่ว่าอะไรฉันก็จะไปห้ามา
เพลงอื่นดิ
บอกเลยไม่มีอดแต่แม่มาอยู่กับฉัน
อ่ะเรียบร้อยเฮีย ไม่มีที่นอน เรียบร้อย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิด
เออเพลงนี้แหละ
บ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็น
อ่ะพอจบแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย
ฉันกลัวว่าเธอจะไม่ส